ขั้นตอนการติดตั้งไม้เชิงชายห้าห่วง เตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ อุปกรณ์สำหรับใช้เตรียมผิว ทาสี และอุดโป๊ อุปกรณ์สำหรับติดตั้งเชิงชาย ไม้เชิงชาย ห้าห่วง ผิวเรียบ สีธรรมชาติ เริ่มด้วยการเตรียมพื้นผิวก่อน สภาพผิวไม้ต้องสะอาดและแห้งสนิท ทาสีรองพื้น SHERA Primer ที่ด้านหลังและขอบ เพื่อป้องกันความชื้นเข้าสู่แผ่น ก่อนอื่นเราต้องวัดขนาดพื้นที่ที่จะติดตั้ง ติดตั้งโครงจันทัน โดยระยะห่างระหว่างจันทันไม่ควรเกิน หนึ่ง เมตร เริ่มติดตั้งไม้เชิงชายหน้า แปด นิ้ว เข้ากับเหล็กฉากของจันทัน ด้วยสกรูเกลียวปลายสว่าน SHERA Fix ดับเบิลยู สี่สิบห้า โดยให้ขอบล่างของไม้เชิงชาย อยู่ต่ำกว่าขอบล่างของฉากจันทัน สอง นิ้ว และยิงสกรู สอง ตัวต่อจุดบนล่าง ให้มีระยะห่างระหว่างสกรู สิบ เซนติเมตร ติดตั้งไม้เชิงชายหน้า หก นิ้ว ซ้อนบนไม้เชิงชายหน้า แปด นิ้ว โดยให้ขอบบนของแผ่นด้านบน เสมอกับเชิงชายหน้า แปด นิ้ว ที่ติดตั้งก่อนหน้า ก่อนการติดตั้งไม้เชิงชายหน้า หก นิ้ว ซ้อนบนไม้หน้า แปด นิ้ว ควรใช้สว่านเจาะนำสองจุดบนล่าง ที่หน้าไม้ลึกประมาณ สาม มิลลิเมตร ด้วยดอกสว่านเบอร์ แปด ขั้นตอนนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไม้ฉีกแตก ไม่เรียบ และทำให้การเก็บหัวสกรูมีความสวยงามมากขึ้น จากนั้นยิงด้วยสกรูเกลียวปลายสว่าน SHERA Fix ดับเบิลยู สี่สิบห้า สองตัวต่อจุดบนล่างที่เจาะนำไว้ ตามแนวระยะของจันทัน ติดตั้งจนครบตลอดแนวของหลังคา ก่อนทำการโป๊ควรทา SHERA Primer แบบสีใส เฉพาะบริเวณรูสกรู เพื่อป้องกันความชื้นเข้าสู่เนื้อไม้ ขั้นตอนการเก็บหัวสกรูเพิ่มความเนียบ โดยการเจาะรูเกลียงโป๊สี ด้วยดอกสว่านเบอร์ แปด นำ SHERA Fix ผสมกับน้ำ คนให้เข้ากัน ทำการอุดโป๊รอยหัวสกรู ใช้ SHERA Fix ป้ายบนเกลียงที่เจาะรูไว้จนเต็ม ทิ้งไว้ให้แห้ง และขัดเก็บงานด้วยกระดาษทราย เฉพาะบริเวณที่โป๊หัวสกรูเท่านั้น เพื่อให้รอบหัวสกรูเรียบเนียน ขั้นตอนการทาสีทับหน้า เริ่มทาสีทับหน้า SHERA Self Primer สีทับหน้ารองพื้นในหนึ่งเดียว สูตรที่ไม่ต้องทารองพื้น ทาโดยใช้แปรงขนอ่อน ไปตามแนวยาวของไม้จนสุดทีละแผ่น เพื่อไม่ให้เกิดรอยแปรง ทิ้งไว้ให้แห้ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ควรคนสีให้เข้ากันทุกๆ สิบห้า นาที ตลอดระยะเวลาการทาสีจะทำให้สีสม่ำเสมอกันทั่วทั้งแผ่น จากนั้นทาสีทับหน้ารอบที่สอง ด้วยแปรงขนอ่อน ไปตามแนวยาวของไม้จนสุดไม้ทีละแผ่น จนได้ความเข้มของสีที่ต้องการ ทิ้งไว้ให้แห้ง สี่ถึงหก ชั่วโมง ไม้เชิงชายห้าห่วง เนื้อเหนียวติดตั้งง่าย คุ้มค่าต่อการใช้งาน